เอา ส่งตัวแทนที่คิดว่าเจ๋งที่สุดหมู่ละ2 คน ยกมือขึ้นมาเลยครับ เจ๋งสุด เจ๋งสุด เจ๋งสุดสอง
ต้องไปหา ใจนักหนาแม่ขอฟ้าบางคิดถึงเธออยู่ไม่เคยคิดทาง ใจเรายังคิดถึงกันทุกวันคืนใจเรายังคิดถึงกันทุกวันคืนโอ้ยมันไม่แอวขอบคุณค่ะนั่งลง
ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ่มแจ่มภพสมสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน
จ่าขอโทษที่จ่าพาน้องๆมาผิดที่
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาถึงเป็นหมู่แรก
รู้สึกสะใจมากครับเพราะว่าหมู่แรกที่ออกมาเขาเยาะเย้ยพวกผมครับ แล้วพวกผมก็มาก่อนครับเพราะว่าเขาหลงทางด้วย
เราออกเป็นหมู่ที่เท่าไหร่
หมู่ที่สองครับ
หมู่ที่สอง
ตอนแรกพวกผมพากันหลงครับ
ไม่ว่ากันอย่างเหนื่อยฟรีครับ
ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ
หลงทางนิดหน่อยค่ะ ไม่นิดหน่อยหรอกค่ะแต่ก็เดินไปกิโลแล้ว เหนื่อยมาก
เดินไปป่าช้ากันทำไมวะ
ข้าพเจ้าตามมา
ไปจ้าจ่านำลูกหมูไปจ้า ครับ
ทางแล้วครับ ไปต่อครับจ่าขอโทษ
จ่าขอโทษกี่รอบแล้วครับ
รอบที่สี่แล้วครับ
จ่าพายางผิดครับ รู้สึกยังไงกับหัวหน้าหมู่แบบนี้ครับ
ไว้ครับกับไว้
ในขณะนี้ ผมได้พบกับเหล่าลูกเสือเนตรนารี พวกเธอเดินทางมาไกล สภาพอิดโรย ลักษณะ หิวน้ำมาก หน้าดำคล้ำเครียด แทบจะไม่มีใครยิ้มเลยทีเดียวเชียว รู้สึกว่าพวกเธอจะยังไม่เห็นผมนะครับ ในขณะนี้ เราได้พบกับ เหล่าลูกเสือเนตรนารี พวกเธอเดินทางกันมาไกล รู้สึกอิดโรยเป็นอย่างมาก สวัสดีครับพี่เบียม
ว่าเกิดเหตุที่แบบเขาเรียกอะไรล่ะเหตุอันตรายเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็คือ ความรู้เรื่องสัญญาณนกหวีดนะคะสำหรับฐานนี้
ทีนี้เราจะมานั่งประสานกันทำนี้นะ ไม่อย่าเพิ่ง มันเดินไม่ได้เลยนะลูกจะไปเข่าเฝือกก็เดินมาไหนที่เก่าไม่ยังสิทำนี้ประสานมือกันทำเป็นสี่เหลี่ยม เป่าปาก อันนี้มันเป็นน้ำลายคุณจะแปลง ขายปอดที่บอก
เร็วเร็วเร็ว
แดงเต็มหัว
ยิ่งช้ายิ่งเจ็บเลยครับไปเร็ว เอาแบบปืนเดียว
เดินทาง
เอาเร็ว
เดินไรใจถึงปลายทาง เดินทางไกล
เอาพาพี่เขา
ไป
ทา บอกไป
สำรองมาเพื่อแก้แค้นลูกเสือรุ่นพี่ไว้
ก็หมอบเนี่ยดี
มาเพื่อต้อนรับลูกเสือรุ่นพี่นะคะ ไปหาหมดไกลหนึ่ง
โยนรองเท้าออกมา
ให้ระวังนะคะ
หัวใจคนเก่ารับมาให้ได้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งสู่เสารักวันเก่า
คุณกราฟค่ะ ว่าไงกับบินถ่ายอยู่ ว่าเลย
คุณน้ำมันนั่ง นะครับ การเดินทางไกล ในครั้งนี้มาได้และน่าจะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งของ
น่าจะใช่
ทุกหมู่ด้วย
เอาคนนี้ปรบมือ กระทิงพระเจ้าตากกับกระทิงนะคะ พักผ่อนตามสบายเอาสักเพลง
จ่าขอโทษวันนี้จ่าเกือบพาลูกทีมจ่าเกือบใต้เบิด
เกือบใต้เบิดนะ
ใต้เบิด วันนี้
มันเป็นยังไงล่ะจ้า
วันนี้จ่า ย่างอ้อมไปถนนใหญ่ ไปเห็น ไอ้ยังก่อสัตว์ไอ้ป่าหิมพานต์เพิ่นอยู่กลางทุ่งนา จ่าก็เลยพาน้องๆแล่นอ้อมลงทุ่งนาไป แอบไอ้สัตว์อยู่ป่าหิมพานต์โดนเติบแล้วเพิ่นก็ให้ไปต่อ แล้วก็ไปหลงทางอยู่ทางเส้นไปบ้านเคียง ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าใหญ่ ก็เลยไปด้วย เข่าแตกครับมองนี่
ไปด้วยหรือพาเขาหลง
ทั้งสองครับ สรุปก็คือได้เรียนลัดธงไปอีกหม่องหนึ่งครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเราเข้ามาที่โรงเรียนที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่งครับ
โอ้ทำได้ยังไงครับเนี่ย
จ่าก็อยากรู้เหมือนกันครับจ่าทำได้ยังไง
จ่าไปที่สองแต่ได้ที่หนึ่ง
จ่าออกที่สองครับ แต่จ่าได้ที่หนึ่ง นี่พรสวรรค์ของจ่าครับจ่าไม่เห็นกินหมู
เอามาใส่อีกเลยครับ
ไม่โม้หรอกครับ แต่จ่าพาหลง
จ่าพาหลง เองหลงอยู่สามหลอด
กลับไปกลับมาอยู่ครับ ผมละเมื่อย
โชคชัย ฐานที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่ง หนึ่งสองสามคน เอามา เอาสีมาไว้ไว้ฟองตัวนั้นที่เอาไม่ได้
บ่หักนี่
พวกเกิดได้ตั้ง เขาก็สอบวันที่หนึ่งตัวเขาบ่สอบที่หก
บอกใหม่
นี่ครับแซลมอนครับนี่ครับแซลมอน
แซลมอนแซลมอนกินคอลลาเจน
ดูแลผิว
ปัญหาจะได้รู้
ต้มยำปลากระป๋องร้อน
โอ้ยเอาใส่กัน เดี๋ยวตีน้องกูแย่น้อง ฮะ
ฮะกับข้าวรู้แล้วดังไฟ ดังไฟแล้วไฟมันดังไหมล่ะ
อยู่ในค่ายพักแรม
ช่วยกันร้องเลยเร็ว ดีอ๋อดีเจ
ลูกไม่หนอเอวดีครับเด้อ
รู้สึกชื่นชม อาการพิธีมอบรอบกองไฟนี้
แข่งขันกันนะครับว่าใครจะวิ่งเร็วกว่า เร็วจับมือ กี่คน วิ่ง วิ่งแข่งกันนะครับ เอาวิ่ง คานไม่คานไปทันกับแล้วมันกับเปล่าเปล่าเปล่าแล้วมันกับเปล่าเปล่าเปล่า ใช้แรงคิดถึงงานทุกคน
แล้วก็เป่ายิงฉุบ
ช่างอะพิตา เออ
เขามันสั่งเนาะ
เขาเป็นช่างพิ แต่ง คิ้วเขียนคิ้วเขียนคิ้ว
อ๋อเขียนคิ้ว
เขียนคิ้วคิ้วอยู่ใส่ พอพอพอ กูต้องรับตาเหรอ
เดินทางไกล การสร้างค่าย การเข้าฐานบุกเบิกนะครับ การผจญภัยนะครับ รวมถึงกิจกรรมรอบกองไฟที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ลูกเสือทุกนายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะครับกับลูกเสือทุกนายเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีเดินทางไกลเข้าค่ายพักแรมในปีการศึกษา
ท่าน วิทยากรประจำวัน ท่านผู้กำกับ ลูกเสือที่เคารพรักทุกท่าน และ พี่น้องลูกเสือ เนตรนารีทุกท่านครับ บัดนี้ ค่ายลูกเสือโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ และค่ายลูกเสืออื่นทั่วโลก ขอจง มีความเจริญรุ่งเรือง สืบสืบไป ไทย โย ไทย โย ไทยโยโยมัวครับ
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ ทุกนาม อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มี รวมใจภักดีพ่อพระจอมสยาม พร้อมพรึบ ดังมือเดียว
แต่ไอ้ชมพู่เป็นไง
น่ารักสมวัยมาก มาต่อไปอันนี้คือตาหนูนะคะตาหนู
ไหน ดังไฟแต่บอจาน
โอ้ยเดี๋ยวตา
พูดกระบังกอกเหลือเกิน
ก็จะเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ
เป็นไงบ้างครับการเข้าค่าย
สนุกครับ เหนื่อยด้วยครับ
สนุกหรือเหนื่อยกว่ากัน
พี่โรนมันเมื่อย ทำไมเหนื่อยครับพี่โรน